นิยายเสียงเรื่องคุณพ่อไม่เลี้ยงเดี่ยว EP ที่ 2 เรียกฉันเฮียหนอนไม่ใช่พี่คี โดยมิสเตอร์สวีท ใน EP ที่ 2 นี้นะครับ เนื้อหาค่อนข้างจะเป็น 18 บวกนะครับ เพราะฉะนั้น แนะนำให้ใส่หูฟังก่อนที่จะ รับฟังนิยายนะครับ ตะวันเล่าเรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่แล้วพี่คี ยามนั้นผมร้องประท้วง แต่ใจ กับอ่อนระทวย มือที่ทุบเขากับอ่อนแรงลงเสียอย่างนั้น และตอนนี้ที่ทำได้ก็คือ ปล่อยใจไปกับการปลุกปล้ำของอีกฝ่าย และก็แน่นอนว่า มือใหญ่ของเขาเก่งเป็นบ้า และเริ่มสำรวจร่างกายผมทุกซอกทุกมุม และเขาแตะบริเวณที่ก้นผม และนำปลายนิ้วไปทาบกับปากทางที่คับแน่นนั้น ผมรู้สึกสยิวซ่านใจ และเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นิ้วเขาวนไปรอบๆปากทาง และริมฝีปากชื้นๆ ก็จูบทั่วแผ่นหลังผม จากแผ่นหลังก็เป็นต้นคอ แล้วตามด้วยการขบติ่งหูเบาๆ ส่วนมือนั้นก็อยู่ไม่สุข พยายามเหลือเกินที่จะแทรกผ่านเข้าไปข้างใน พี่คีครับ อย่าทำแบบนี้ มันไม่ใช่แล้วนะ ผมครางเรียกชื่อเขาทว่าเสียงที่ตอบกลับทำให้ผมขนลุกเกรียว เฮีย เรียกฉันว่าเฮียหนอน ไม่ใช่ไอ้คี ยามนั้นตัวผมแข็งทื่อ สมองขาวโพลนไปชั่วขณะ ผมพยายามหันหลังกลับ เพื่อมองร่างสูงใหญ่ เขาคนนั้นก็ผุดลุกจากเตียง และทำเหมือนว่าก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ้ย คุณ เข้ามาในห้องนี้ได้ยังไง ฮึ นายต่างหากที่เดินสุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามานอนทับตัวฉันเนี่ย ผมเนี่ยนะ ใช่ แล้วก็ไม่นอนเปล่านะ ยังล้วงไข่ จับกล้วย แล้วก็ชักแรงๆด้วย นี่ คงอยากให้ฉันน่ะ ข่มเหงมากใช่ไหม ดีนะ ที่รู้สึกตัวเร็ว ไม่อย่างนั้นก็คงเสียวกันพิลึกแหละ ก็ว่าจบ ก็เตรียมตัวจะเปิดไฟ แต่ผมรีบร้องห้ามเสียงดังเชียวละแต่เดี๋ยวก่อน แล้วคุณเป็นใครเนี่ย เอ้ย ก็บอกแล้วไงว่าเฮียหนอน ส่วนนายอ่ะ ถ้าครั้งหน้านะ อ่อยฉันเก่งเป็นบ้าแบบเนี้ย ผู้ชายด้วยกันเถอะ ฉันก็ไม่เว้นนะ พออารมณ์มันขึ้นนะอะไรอ่ะ มันก็ยั้งไม่อยู่รู้ไหม และผมก็เดือดมากในตอนนั้น และเกือบโผล่เข้าไปบวกเขาสักหมัดสองหมัด แต่ก็ยังยั้งใจไว้ทัน เลยรีบลุกขึ้นแล้วสวมใส่เสื้อผ้า แต่ผมก็ยังไม่ได้ส่างเมาดี หากพอจับต้นชนปลายถูก คนตัวโตและสูงกว่าผม ที่ยืนเป็นยักษ์ปักหลั่นอยู่ตรงปลายหัวเตียง เขา จะเป็นใครได้ล่ะ ถ้าไม่ใช่ คุณคือ เฮีย สลิน ก็พี่เขยนายไง แล้วถ้าคิดนะว่าจะกินทั้งพี่แล้วก็น้องชายอะไรแบบนั้น แบบละครหลังข่าวนะ นายก็อย่าฝันให้มันสูงเกินไปนัก ไอ้เลวทำไมพูดออกมาอย่างนี้วะ ผมเดือดจัด จะอยากเตะปากเขา หรือก็ไม่เตะผ่าหมากตุงๆเขานั่นแหละ แต่อีกฝ่ายคงเห็นว่าผมเมา ก็เลยไม่ถือสา เฮ้ย อย่าคิดว่าฉันสอนเลยนะ ตอนนี้ ก็หายดีแล้ว ไปตั้งใจเรียนหนังสือซะ แล้วก็อย่าขยำสร้างข่าวให้กับไอ้คีมากนัก ยังไงอะเรื่องไอ้รักเพศเดียวกันอะไรแบบเนี้ย มันน่ะไม่มีอยู่จริงหรอก อ้าว ผมกับพี่คีอะ ไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย ก็อยากจะพยายามจะเชื่อนะ แต่อาการของนายตะกี้นะ บอกตามตรง จูบปากฉันน่ะเก่งเป็นบ้าเลย นี่ถ้าฉันเคิ้มสักหน่อยนะ คงได้ขยับสะโพกรัวๆใส่บั้นท้ายนายไปสักยกสองยกแล้ว สิ่งที่เขาเอ่ย เหมือนว่ารู้สึกที่เผลอไผลต่อสถานการณ์ก่อนหน้านี้ และปล่อยให้ผมได้โวยวายใส่อีกชุด เฮ้ย แต่ผมน่ะเป็นผู้ชายแท่งๆนะ ก็รู้มากๆ ฉันก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน แต่ถ้าเราอ่ะ มันคนละประเภทเว้ย อย่างน้อย ฉันก็คงไม่พยายามใช้ความหล่อแล้วก็ร่างกายแลกกับมันนี่แน่นอน เป็นตอนนั้นที่ผมหูอื้อตาลาย โกรธจัดอยู่มาก และไม่ทันได้จัดการกับความเกรี้ยวกราดที่พุ่งขึ้นท่วมใจ อีกฝ่าย ก็ทำในสิ่งที่ผมต้องช็อกจัด เอาอย่างนี้นะ ฉันเห็นว่านายเป็นเด็กดี แล้วก็กำลังเดือดร้อน เงินเนี่ย คงพอช่วยเรื่องการเรียนได้ แล้วก็รีบออกไปจากชีวิตเจ้าคีซะ ส่วนเรื่องที่แล้วมา ก็ถือเสียว่ามันเป็นข่าวเคราะห์ อย่าได้มีสิ่งใดติดค้างกันอีกเลย เขาเปิดกระเป๋า แล้วก็หยิบธนบัตรปึกใหญ่ออกมา ก่อนจะวางไว้บนเตียง จากนั้นก็เปิดประตูออกไป ทิ้งให้ผมยืนสับสน ทั้งโกรธและเกลียดตัวเองแทบบ้า จบ EP ที่ 2 ฝากติดตาม EP ต่อไปเร็วๆนี้ สวัสดีครับ